อ้าว มื้อนี้พามาเล่นนำพ่อตู้เป่า บ่ได้มาเบิ่งเพิ่นโดนละ
มันก็เฮ็ดบ่ได้โดนแล้ว
เฮ็ดบ่ได้โดนละ กลับคืนมาไคแด่แล้วก็สานข้องคือเก่าแล้วบัดนี้ มันเป็นจั่งใดตู้อาการ
หือ
มันปกติแล้วหวะ
ก็บ่ปานใดพอ
บ่ พอเฮ็ดได้อยู่ติ
พอเฮ็ดได้อยู่ ถึงบ่ฟื้นหลายเติบแล้วล่ะ
อืม โอ้ มันกล้องถ่ายไปทางอันแสงเข้ามาแล้วรถมันย้อนแสง
เออ
มันเลยมืด
ย้อนแสงเด้
มันย้อนแสงแล้วมันอันน่ะแสงมันมาทางนั้นเด้
อืม
มันรถมืด คันเราถ่ายมาแต่ทางนั้นหั้นได้อยู่มันหั้งแดด
แดด
อืม พ่อตู้นี่เพิ่นไปไสน่ะไปนาหวะ
หน้ามันประสานกระตา
บ่สานกะต่าหวะ
เห็นมันเลดเลยนะ
สานกะต่าให้แม่เลด
อืม
อืม พี่น้องของปอกห้า
เพิ่นบอก
เพิ่นเริ่มสานปอกห้า
เพิ่นก็เอาไม้ไม่ทุเรศเด้
บ่
ก็เขาจิได้สานให้เขา
โอ้ โอ้ อยู่ข้างอันไร่ยางเจ้าหั้นน่ะบ่
อืม
สานอีลุ่มคือเก่าบ่เนี่ยตู้หรือของลอย
อืม ลุมมันแล้วมันสั้นเด้ ลอยบ่ได้ดอก้
โอ บ่สั้นดอกขนาดนี้ก็อีลุ่มพอดี
อีหลุมยังวะ
เออ สานอีลุ่มพอดี คันของลอยต้องยาวกว่านี้แม่นบ่
อืม
อยากสานเล่นอยู่นี่ก็ได้ อยากไปเอามาสานอยู่หั่น
ยัง
มันขึ้นบ่ได้นี่แหล้วก่อไผ่ก็ได้
<laughs> ขาโอ่อน
ขาข้อยนี่แฮ่งเป็นไห้ตั่วมันยืนก็สิบ่อยู่เนาะ
ขึ้นมึงยันรถนะ
อืม ไปอยู่ ไปได้อยู่ ทางไปได้นะ แต่ว่าหั้นบ่สามารถสิไปเอาได้
แล้วบอกเขาเอามาเฮ็ดนั่น
พ่อบักภูมิก็
ปราสาทปราสาท
ม้างเบิดแล้วเดะกอไผ่มันน่ะ
บ่
รถแมคโครม้างออกเบิดแล้วเดะ เลาะเถียง
จกสะเอาเส้นวะ
อืม เลาะสระหั้นล่ะ กอไผ่หั้นเปลี่ยนจ่างป่างบัดนี้ แต่ว่าก็ต้นไม้อื่นก็ยังหลายคือเก่าล่ะหวา เอาเบิ่งพ่อตู้นี่สานข้องเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้พามาเบิ่งโดนแล้ว เบิ่งแต่ติบข้าวหลายโลด เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อย มื้อหน้าสิไปเล่นนำตู้เวียนอยู่ดอกตู้เวียนสานยังบ่เบิดปานนี้ไม้ไผ่เพิ่นกองบักใหญ่หนึ่ง
บ่
ดำปื้อๆคือกันนี่ล่ะมันมันแห้งหลายอะ
มันโดนเด้
มันโดนหลายอะ ค่อยเฮ็ดเอาอันได้อยู่
มันแห้งเฮ็ดง่ายเด้อ
ค่อยเฮ็ด แม่นบ่
อืมแห้ง
เหลาง่ายจักง่ายเออ
แห้งอีหลีอะเออ แห้งอีหลีอะ มันแห้งเหนียวบ่เหนียวมันยาก
คันมันพอเหนียวหนึบนี่มันยาก
อืม
มันหมาดๆน่ะเนาะ
อืม
คันแห้งอีหลีหั้นจักก็พลอย แตกเปาะๆๆๆไปโลด
พวกใหม่จากสุมแล้วเพิ่นบ่เอาเนี่ย
อืม
โอ้ฟืดทั่วว่าซั่น
อืม
แม่นแล้วมันบ่แห้งเนาะ
ว่าหั้นน่ะบ่
อืม
บัดนี้มัน บัดนี้มันจักดีแล้วบัดนี้แม่นบ่
เอ้ยจักดีแล้ว ไม้สามสี่ขีบพวกมัน
อืม
เขาเอามาให้แต่แต่ ต้องท่อนบ่หันอยู่ นอกพุ่นน่ะ
อืม
สอบเอามาให้
อืม
เขาพอไม้มาเฮ็ดประสาทแล้ว เขาเลยเรือใส่รถมาให้ แล้วมือบอกไปเอา
ยากนำขึ้นบ่ได้นี่ล่ะเนาะว่าพื้นไม้น่ะ
ย่างกันเดียวนั่น
อืม บ่อึดบ่อยากดอกไม้น่ะอยู่นำทุ่งบ่มีผู้แพงดอก
อืม โอ้ยเพียง
เอาใส่ก็ได้ บ่อึดบ่อยากแต่ว่าหั้งขึ้นบ่ได้
ย่างน้ำขึ้น
อืม คันซื้อเขาเจ้าสั่งเขาเจ้ามาให้ผัด
โอ้ย
ลำละห้าสิบบาทนี่ผัดสำบายเลย
ห้าครับบ่อยากเอามาเด้
หือ
บ่อยากเอามาอีกเด้
ห้าลำค่อยเอามาบ่
อืม
ห้าลำก็สองร้อยห้าสิบพู้นแหล้ว โอ้ยหลายหลายมันก็จักบ่ไหวแล้วเนาะ คันน้อยเขากระเทินเขาขี้คร้านไปเอามาให้ติ
ผู้สั่งบอกนั่นถ้าส่ง มากูจักร้อยเด้อฉัน อันนั้นมันก็ยังบ่มาน้องแว
อืม เอาก็ยังว่ามันม้างแล้วยังว่ากอไผ่มันน่ะมันยังอยู่ไสอีก ยังอยู่ทางสวนยางอะเพิ่นว่า
เออบ่เลี้ยง
แต่ว่าอยู่นามันนี่มันม้างเบิดแล้วเดะ
คอกงัวมัน
ติ อยู่นานี่นาต่อแดนข้อยนี่ เอารถแมคโครม้างลงหมดแล้ว กอไผ่บักสูงบักใหญ่
มันอยู่บนคอกงัวเขามันก็
อืม
สองสามสุ่มตัว
ติ
คงแต่มันขึ้น ขึ้นยากคือว่า
ขึ้นยากหั้นล่ะซุมื้อ
ขึ้นยากแล้วมันบ่หมาย
อีกอย่างหนึ่งอั่นกอไผ่ซุมื้อนี่ มันบ่มีคนไปขึ้นดู๋เนาะ มันโลดบ่มีผู้ใดไปสางแหนงมันโลด
อืม มวยไปสร้างเนี่ย
ขึ้นบ่ได้แหล้วก็คือกอไผ่ข้อยหั้นล่ะ อั่นซุม
บอกใหม่ทาง
ซุมมันสวงสวงที่อั่น ซุมสวงสวงสางแหนงไว้ตัดมาใช้อยู่แต่กี้หั้น เอารถแมคโครกลถิ้มเบิดแล้วซุมนั้นน่ะ
อืม
มันละไปเหลืออยู่อั่น ต่อฝั่งห้วยน้ำฟ้าพู้นโลดอยู่โพนพู้นแล้วบ่มีผู้ขึ้นจักเที่ยบัดนี้กอนั้นน่ะ ม้างป่าออกเบิดแล้วแล้วเป็นกกเตี้ยเตี้ยขอจั้นจั้นจั่งใดบุ ลำน้อยๆถี่ๆขอจั่นๆบ่สวงเดะ
นอกจากสิจ้างเขาไปอั่นพุ่นน่ะของมึงว่าพุ่นน่ะ
อืม
อืมทางจ้างเขาไปแล้วเขาขึ้น
อืม
เขาลงให้เขาก็แก่มานอนบ่ล่ะ
สุมมันสวงๆหั่นรถแมคโครฟาดออกจากหนทางมันมันเป็นปกไร่แล้วก็ปกทางแล้วก็รถ
แม่นแหล้ว
ฟาดทิ่มเบิดบ่เอามันงำไร่อ้อยเบิ่งของของอีลุงปอกห้าเด้อพี่น้องเด้อโดนๆเอาให้เบิ่งเทื่อหนึ่งบ่ได้มาเล่นนำเพิ่นเพิ่นก็บ่ค่อยได้สานดอกตัวนี้ก็ได้เพิ่นบ่สำบายแล้วเพิ่นบ่บ่สานมาโดนละมื้อนี้เพิ่นไคแด่แล้วเพิ่นก็เริ่มหาไม้มาสานแล้วบัดนี้
มันคือตะเข็ดนี่ล่ะ
เอออยู่ซื่อก็บ่มีเวียกเฮ็ดก็หนหวยอีหลีเดะใจสิหลุดสิขาดมันเคยเฮ็ดสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคันรายการผ่อนคลายไปซื่อๆนี่ล่ะคลิปหน้าสิเป็นจั่งใดก็ว่ากันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ